สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ไผ่เมียนายช่องตะเพียนทองเรามาหาตกปลากดกันนะครับ ก็ถึงฤดูน้ำแดงแล้วนะครับผมก็น้ำแดง รอบนี้น่าจะมีตัวนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมตกไปก็ได้ตัวสองตัวนะครับได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คันที่ใช้ ผมที่จริงคันนี้มันเป็นคัน คันเบสนะครับผมตัดออกมัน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 เบานะครับเพราะผมจะใช้สัมผัสที่มือนะครับผมไม่ได้วางคันไว้นะครับใช้สัมผัสเอาที่มือนะครับ ก็ถ้าปลาตอดหรือปลากินมันจะส่งมาถึงมือเรานะครับเราก็จับคันไว้นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปลาเล็กปลาใหญ่เรารู้หมดนะครับเพราะว่าถ้าปลาเล็กมันก็จะตอดแบบจึ๊ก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 ไม่ติดนะครับแต่ว่าถ้าปลาใหญ่มันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยล่ะครับ โอเคนะครับ ก็มีตะกัว แล้วก็ลูกปัดลูกหมุนนะครับชิ่งก็ยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับหรือสามสิบเซนนะครับ ตะขอเบ็ดนะครับใช้ประมาณเบอร์หกก็ได้นะครับ เบอร์ห้าเบอร์หกนะครับผม เหยื่อวันนี้ก็เป็นตับนะครับตับสด นี่นะครับ สดบ้างไม่สดบ้างนะครับก็มันกินหมดแหละครับไม่เกี่ยวครับขอให้มีตัวนะครับเดี๋ยวมาดูหมายกันครับ นี่นะครับหมาย วันนี้นะครับ ก็จะเป็นฝายนะครับนี่ นี่นะครับ ฝาย มีป้ายติดพร้อมนะครับ นี่นะครับ สะพานสาธารณะโปรดอย่าเกะกะเข้าใจไหม ก็ ก็คงพูดถึงนักตกปลาแล้วครับที่มาตกตรงนี้นะครับเพราะว่าแถวนี้มันมันเป็นทางผ่านเข้าบ้านเขานะครับ <laughs> เป็นทางผ่านเข้าบ้านนะครับเราก็อยู่ริมๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอานะครับผมเดี๋ยวมาลุยกันเลย Let's go นี่นะครับ ปลากด ปลากดนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ใหญ่แต่ไม่ค่อยเหลือง <laughs> ใหญ่แต่ไม่เหลืองนะครับ กินแบบไม่รู้ตัวนะครับ <laughs> กลืนเลย โอ้โห นี่นะครับ ถ้าน้ำมันแรงนะครับ ตะกั่วไม่ไหวเราต้อง กดคันลงนะครับ ให้มันปิวนะครับ ตะกั่วมันก็จะไหลไปไหลมาตามพื้นนะครับ แล้วปลามันจะเจอปลาเองนะครับ แล้วปลาก็จะโฉบเราก็จะรู้ที่มือเราเลยนะครับ โอเคครับ อ่าสำหรับหมายนี้ก็มันก็กินนะครับกินตลอดนะครับแต่มันเริ่มไม่ค่อยจัดแล้วนะครับ ก็จะนานๆทีนึงนานๆทีนึง ก็ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปดูอีกหมายหนึ่ง เผื่อจะมีตัวใหญ่ๆนะครับผมมันจะเป็นต้นน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เออไม่ใช่ต้นน้ำปลายน้ำนะครับผมอันนี้อันนี้เป็นต้นนะครับ ต้นน้ำที่ผมตกผมจะไปดูอีกฝายหนึ่งนะครับเผื่อมันจะเจอตัวใหญ่นะครับนี่ก็มีนะครับใหญ่มีเล็กมีนะครับ นี่นะครับปลาที่ได้วันนี้ หมายนี้นะครับปลาที่ได้หมายนี้ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ประมาณ สองโลน่าจะได้ครับ นี่ครับอยู่ในถัง ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันที่อีกหมายหนึ่งนะครับ ครับอีกหมายหนึ่งที่ว่าจะมาตกนะครับ น้ำเยอะเกินนะครับ น่าจะตกแล้วไม่มีตัวนะครับ โอ้ก็นึกว่าจะน้ำเบาๆหน่อย <laughs> น้ำมันเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ น้ำน่าจะลงหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าสภาพแบบนี้นี่หาตัวยากครับ หาตัวยากเหมือนกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปลุยกันใหม่นะครับ จะกลับไปหมายเดิมก็ไม่ไปแล้วครับ แต่ก็หมายเดิมก็ถ้านั่งอยู่มันก็กินเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยจัดนะครับ มันก็กินห่างๆแล้วนะครับ ก็เลยว่าจะมาลองหาตัวแบบใหญ่ ๆ แบบปลายปลายน้ำหน่อยนะครับ เพราะน้ำนี่มันไหลไหลลงแม่น้ำโขงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ธรรมชาติ สวยงามเสมอนะครับ